อ่านอ่านอ่านตัวจริงกันหรือยัง
ลงนาม
ที่เขาเผยแพร่บน White House ครับ
อ่า
เขาบอกแล้วว่าไม่ผูกพันตามกฎหมายระหว่างประเทศ
อืมอืมครับ
ก็ ก็ไม่เป็นหนังสือสัญญาตามมาตรา
ครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเพราะฉะนั้นก็เป็นแต่เพียงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเท่านั้น
อืมครับ อืม
ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็อย่างที่ท่านนายกได้ให้สัมภาษณ์
ครับ แต่มันจะเป็นเงื่อนไขมาให้เขากดดันเราเลยเรื่องอื่นๆเช่นเรื่องภาษีเรื่องการค้าไหมครับ
เออผมผมคิดว่าไม่ ผมคิดว่าไม่ในความเห็นส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าไม่ เพราะว่า มันมันคล้ายๆกับ เราตกลงกันว่าเราจะร่วมกันพัฒนายังไงเบื้องต้น
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่มีผลผูกพันตามกฎหมายระหว่างประเทศ แค่นั้นไม่ได้มีอะไร
อืมครับผม ครับ
แล้วก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามกฎหมายไทย
อืม
นะครับกฎหมายอเมริกา
ครับ
คือต้องต้องบอกว่าไม่ใช่เราไปลงเขามาลงทุนที่เราอย่างเดียว เราก็มีโอกาสที่จะไปลงทุนที่เขาด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าเรามีความสามารถพอ เพราะนั้นมันต่างตอบแทนซึ่งกันและกัน
ครับ
มันไม่ได้บอกว่าเขาจะต้องมาลงทุนของเราฝ่ายเดียว
ครับ
นะครับ เพราะนั้นในในรายละเอียดก็ต้องไปว่ากัน แล้วกฎหมายเราว่ายังไง ก็ต้องว่ากันตามกฎหมายแร่ของไทย
ครับ อืม
ซึ่งกฎหมายแร่ของไทยเนี่ยบอกว่าจะต้องเป็นมีการเปิดประมูล
อืม
นะครับ ต้องมีการแข่งขันเสรีอย่างเป็นธรรม เพราะนั้น กฎหมายไทยเราเราครอบคลุมในเรื่องนี้อยู่แล้ว
อืม
เพราะนั้นข้อกังวลเนี้ย เป็นข้อกังวลที่ที่ต้องรับไว้พิจารณานะครับ เพียงแต่ว่าในทางปฏิบัติเราก็จะพยายามไม่ให้เกิดปัญหา
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็มันไม่มีผลผูกพันตามกฎหมายระหว่างประเทศ เพราะนั้นมันมันก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศปกติ
ครับ
ก็คล้ายๆกับที่เราไปทำกับประเทศอื่นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ได้ทำกับเราคนเดียว
ซึ่งสามารถซึ่งส
เขาก็ทำกับกัมพูชาด้วยเขาก็ทำกับมาเลเซียด้วย ก็ปกติ
อืมตรงนี้สามารถยกเลิกได้ใช่ไหมคะถ้าเกิดมี
ยกเลิกได้ครับ ตามมันมีข้อยกเลิกไว้อยู่แล้ว
ครับ เอ็ม โอ เอ ในประเด็นนี้เคยนำเข้ามาในครมไหมครับ
เดิมมีการประชุมครม.ครับ มีการประชุมครม.
เคย
ในการประชุมครม.นัดพิเศษ เข้าใจว่า
อ๋อ เรื่องนี้เคยมีเข้าครมไปแล้ว
เข้าเรียบร้อยแล้วครับ ดูกันละเอียดทางกระทรวงการต่างประเทศก็กรุณาช่วยดูให้
อ๋อ
ถ้อยคำแล้วก็เราก็ดูกันในแง่กฎของกฎหมาย
อืม
แล้วก็ในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ก็ดูกันดูกันครบอยู่อ่ามันจะมี clause ยกเลิกไว้นะครับ อยู่ clause ท้ายๆลองลองดูในที่เขาเผยแพร่ใน
อืม
White House เนาะ อย่าไปเอา เอ ไอ สรุปนะ พอถ้า เอ ไอ สรุปเนี่ยบางทีมันไม่ตรง
อืม